วันนี้เรามาทดสอบ มินิคอมโป JVC รุ่น MX DVB สิบ กันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เล่น ดี วี ดี ได้แล้ว ซึ่งจะมี สาม ถาด เครื่องนี้ mechanic กลไกยังทำงานได้ปกตินะครับ ถาดยังเข้าออกได้ แต่หัวอ่านเสื่อมไปตามกาลเวลาละ เราวันนี้ยืมตู้ของ มินิคอมโป SONY มาทดสอบนะครับ front สองตู้แล้วก็ซับวูเฟอร์ ซึ่ง JVC รุ่นนี้สามารถต่อซับวูเฟอร์ได้สองตู้นะครับ ถ้าเป็นดอก สิบสอง นิ้วจะเสียงนุ่มมากเลย แนะนำหาตู้ที่เป็นดอก สิบสอง นิ้ว เป็น passive นะครับ มาต่อด้านหลังได้เลย Power on ปุ่มทุกปุ่มทำงานได้ดีนะครับ volume เร่งลดหมุนตามมือเลย รุ่นนี้ปรับเสียงหลักแล้วก็ซับวูเฟอร์แยกกันต่างหากนะครับ ตัวนี้จะเป็นของซับวูเฟอร์ ตัวนี้ก็จะปรับเสียงนะครับ เรามาเริ่มที่ Auxiliary อันนี้ผมจะเล่นผ่านบลูทูธนะครับ ผมได้ต่อผ่านบลูทูธ เราจะเล่น YouTube นะครับ volume หมุนตามมือ ไม่ตะกุกตะกักนะครับ
背包塞满青涩的
ปรับ sub แยกต่างหากนะครับ
回忆，谁要踏上成长的旅程？
ปรับเพิ่มปุ๊บเสียงนุ่มเลย
就到这个路口，你就不要送我，你快回去。
หน้ายังสวยเลยนะครับ
相逢有告别，一句再见，过去的一切不会重现。失落的时候，请像我一样相信你自己。
ปรับเสียงได้หลายรูปแบบมาก
世界大
ป๊อป
是
คลาสสิก
你，朝次风
อันนี้
笑，
ที่เราตั้งไว้นะครับ
一起做梦，有一我们会重逢故里。世界这么大，还是遇见你，一起走过许多的四季，天南地北，别忘记我们之间的情谊。
เดี๋ยวเรามาเล่น test กันนะครับ
ฐานะยากจนแต่เป็นคนมีน้ำใจไมตรี
เทปเล่นได้แค่
ตัวก็ใสสะอาด
ด้านขวานะครับ ฝั่ง D ฝั่ง B ฝั่ง A นี่ เสียแล้วนะครับ ฟันเฟือง แตกไปอันหนึ่ง ฝั่ง A เล่นไม่ได้ละ แต่ฝั่ง B ยังเสียงใสอยู่นะครับ
ไม่คดโกงใคร น้ำใจใส
เล่นได้กอไปกอกลับได้นะครับ
ยิ่งดูเข้าที
เสียงยังใสๆเลยครับ
ความหวังตั้งใจ
遇见你，一起走过许多个四季，天南地北，别忘记我们之间的情谊。
ช่องไมค์ สามารถที่จะปรับ Echo ได้นะเอาไป เล่นปีใหม่ เปิดปีใหม่ สนุกเลยครับ
世界这么大，还是遇见你，多少次疯狂，多少天真，
รุ่นนี้กำลังขับสูง เสียงดีครับดังลั่นแน่นอน
一起做过梦。